ฮัลโหลยงสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไปไหนกันสองคน
แกมี แกมี
ไปกระมิดคนไทยเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
สวนสนุกเคลื่อนที่ตามเด็กๆไปกันนะคะหน้าอำเภอเนาะ
ไปกันก่อนเลย
แดดออกแล้วเร็วๆเร็วๆค่ะเดี๋ยวฝนตกแล้วจะอด นึกว่าฝนจะตกนะตกทั้งวันพอเย็นมาแดดออก
Gaan we niet wachten op papa.
เลยต้องพาออกนะคะพี่น้องคะไปตามยาดาไปเลย
We gaan niet ตอนนี้เราก็โยกแล้ว
อ่าเดี๋ยวช่วยถอนไหม
อืม
ดึงเลยไหม ให้มันหลุดเลยสองเล่มด้วยอ่ะ <laughs> ไปจ้าท้องฟ้า
Van allemaal gewist, maar
เนี่ย มาสดใสยามแลงนะคะดูใบไม้ตรงนั้นเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องคะ สวยงาม ดูสองลิงน้อยรอไม่ได้ ตามไปจ้า เริ่มเหลืองแล้วอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อ สีกำลังสวยงามอย่างนี้เราต้องไปเดินป่าแล้วนะคะพี่น้องคะ นี่ อันนี้ลงมาจากบ้านยายจ๋าเองเนาะ สนามเด็กเล่น
Dat die aan mij beweert.
ลมเย็นอยู่นะแห่งอากาศนะ ปิดเสื้อลูกเดี๋ยวจะไม่สบาย ในถุงอะไรอะยาดา
มีวักเจ้า
water แครอทเอาไปทำไม เอาแครอทไปทำไมลูก
เอาไปให้ม้า
เอาไปให้ม้าไปตามยาดาไปนะคะ ไปให้ม้ากัน เนาะ มาดูด้านนู้นกันนะคะพี่น้องคะ เข้าไปใกล้ๆคาสตานยานะคะเก่ารักบ้านเราเนาะ มันยังไม่ร่วงนะคะพี่น้องมาดูกันใกล้ๆสิ อันนี้คือคาสตานยานี่ ลูกใหญ่นะเนี่ยปีเนี้ย ดกเลยนะคะนู่น ขึ้นไปข้างบนเลย นี่คือลูกคาสตานยา เดี๋ยวเรามาส่งเด็กๆอีกสักอาทิตย์ น่าจะเริ่มร่วงแล้วเนาะ เนาะ เดี๋ยวได้มากินกัสซัญญากันนะคะดูปีนี้ลูกใหญ่ มาเก็บกัสซัญญากันอยู่ข้างทางไปโรงเรียน นี่เองดกมาก ถึงข้างบนเลยปีนี้ ต้นเขาสูงมาก เด็กๆหนีแล้วพี่น้องขาไปตามเด็กๆไปคุยกันกุ๊บยาดานี่รีบมากเลยกลัวสวนสนุกหนีปิดหนีนะคะพี่น้องขา เหมือนงานวัดบ้านเรานะคะพี่น้องขา อ่า งานวัดฝรั่งก็จะมีร้านอาหารอ่าสมอตบอล เฟรนช์ฟรายอยู่ร้านเดียวนอกนั้นก็จะเป็นของเล่นนะคะ ถือว่ามาน้อยมากปีนี้ อ่า สองน้าหลานสองน้าหลาน ฮะ
De banaan, de banaan.
เดีย ยาดา trekken trekken อะไร baby <laughs> อะไร trekken <laughs> อย่าอะไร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  อะไร trekken อ่าสนุกสนานของเด็กๆนะคะพี่น้องคะ งานวัดฝรั่ง สองพ่อลูกรออยู่ด้านนี้นะคะพี่น้องคะ น้องไอซ์ไม่ขึ้นด้วยนะ for baby อ่ะ <laughs> เขาบอกว่าของเด็กนะคะไม่เล่นด้วย ลงแล้วนะคะลงแล้วนะคะ ตามเด็กๆเข้าไปเลยพี่น้องคะเข้าไปแล้ว ตู้หยอดตุ๊กตา โอ้ดนตรีโคตรมันเลย อ่า สองพ่อลูกเล่นอะไรกัน อ่า ยะดา อ่า
Ah, we still wrong way.
สองพ่อลูกเล่นเกมกันแล้วนะคะพี่น้องคะ
Raket.
อ่าเล่นเกมอะไรเอ่ย
Schiet. Ah, geef me kogels.
Shooting
Geef me kogels.
<laughs>
Oh my god.
มันเลยนะคะวันนี้ สองพ่อลูกมันเลยนะคะ อันนี้เหมือนเล่นหยอดเหรียญคาสิโนเลยนะคะพี่น้องคะ เมื่อก่อนตอนยายจ๋าไม่มีลูกมาอยู่ด้วยยายจ๋าเล่นนี่หมดเป็นร้อยยูโรนะ ตั้งแต่เอาลูกสาวมายายจ๋าเลิกเล่นเพราะว่าจะต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมมาดูของขวัญ ถ้าได้พันปูนจะได้ตุ๊กตาพวกนี้ยายจ๋าได้ตุ๊กตาหมีใหญ่ กว่าจะได้นี่หมดไปเลยร้อยยูโรถ้าเราไปซื้อแค่สิบยี่สิบยูโรเราก็ได้แล้วนะ ของขวัญพวกนี้แต่มันสนุกมาก ยาดา ยาดา
Ah, die dood, die dood, pas op.
ยาดาขับรถซิ่งอ่ะลูก
Nee, die dood, die dood.
ยาดาขับรถซิ่งอ่ะโอ้
Ja, die dood, die dood, die dood.
สองพ่อลูก
Headshot.
สองพ่อลูกสนุก
Machine gun ammo. Ah! Oh my god, don't feel like make a help them from afar.
อย่าได้
That's better.
สนุกกันใหญ่เลยยาดา ตอนนี้ยายาขับรถเหรอลูกยาดารอใช่ไหม อ่าฮะดูสองพ่อลูกนะ ยาดาจับเป็ดนะคะ มีผู้บ่าวมาอยู่ข้างซะด้วย วีอีเซ
Jan
อ่าเพื่อนพี่ยาดา มีผู้บ่าวมาอยู่ข้างซะด้วยนะคะ ลูกแขกซะด้วย ดูซิว่าพี่ยาดาจะได้อะไรวันนี้
แล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
นะ What will you have? Welke kleur?
Er staat daar ook. Paars of blauw of
Wat wil je? Pink.
wit. Of rood.
Allez, pak maar eentje.
Rood, oké.
Shampoo. Wat zeg jij?
Oh nee.
มาจับเป็ดด้านนี้ต่อนะคะ อ่า สนุกใหญ่เลยเบบี้ยาดา น้องไอซ์ไม่เอานะคะ น้องไอซ์จับเป็ดด้วยนะคะพี่น้องขา
Ah, wat voor
What did you have? อ่ะ
Ja.
อ่าก็บอกเห็นโปเกมอนการ์ด
Unicorn! Oh, no, unicorn. Ah, sick.
เนี่ยสนุกกันใหญ่เลยนะคะงานวัด เด็กๆยาดาจะได้อะไรยาดาได้มาแล้วอันหนึ่ง ดูฝรั่งฝรั่งนี่มีอยู่อย่างเดียวนะคะ จะเอาอะไรมาดูกัน นี่เลยนะคะ
อันนี้บักเซียนจะมาเอา
อย่ามักซิมสะสมแต่ว่าห้ายูโรกล่องนึงอะแพงมาก ไปซื้อยังถูกกว่านะคะพี่น้องคะ
Oh,
ดูยาดาได้อะไรนะคะพี่น้องคะ เออ โอเค เออ เห็นแล้วเป็นตาสนุกแต่เล่นกับเขาไม่ได้หรอกนะคะพี่น้องคะ นี่ตีไหนมันออกไปช้าๆนะเดี๋ยวมันจะหมุนกลับให้ดู สนุกของเด็กๆส่วนเราไม่ไหวนะคะ หมด แป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว เล่นอย่างนั้นแป๊บเดียวก็หมดแล้วลูก ยาดา สนุกสนานกันสำหรับเด็กๆนะคะ ทุกอย่างขึ้นราคาแต่ก่อน อ่าสองยูโรห้าสิบเดี๋ยวนี้สามยูโรกว่าแล้วนะ อ่าว่ากันไปนะคะ มีแต่เพลงเพราะๆนะพี่น้องคะ อ่ามันเริ่มเปลี่ยนทรงหมุนแล้ว <laughs> นี่ก็จะเป็นมุมของเด็กเล็กนะคะ เดินกลับแล้วพี่น้องขาหมดแล้วตังค์ โอ้อาการของยายจ๋า เวลาเจอคนเยอะๆแบบวุ่นๆเสียงดังๆหัวหูตาลายอ้าวทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
Oei.
<laughs> หูตาลายพี่น้องเดินเซแต๊ดๆ นี่มันไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรไม่ได้พูดเล่นนะคะ เนาะสามีบอกว่าอ่ะสงสัยจะ อะไรอ่ะ เดิน เข้าไปหาคนเยอะๆแล้วเสียงดังๆสมองเราแบบโซเซไปเลยเหมือนเมาไปเลย
Ja, die is op.
นะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้ก็
Nee, waar heb jij dat gedaan?
มาออกมา
Alleen maar voor opa.
อ่าสวนสนุกเคลื่อนที่ หน้าอำเภอ
Yes!
ประจำของ หมู่บ้านนะคะสวัสดีเด็กๆ
Dat is gewoon lekker.
สนุกไหมเฮ้ What Maxim have โชว์นะกี้ มันนี่โปเกมอนการ์ด <laughs> เอ้ย อย่า ชอบมากสะสม อย่าเบอร์โลปิสนี่แม่ดากันนี่ฮะบอก สัญญาว่าจะไม่เอา
Jawel, ik ga, daar ik ga terug.
เพิ่งซื้อป๊าป๊าเพิ่งซื้อให้นะคะ อัน นี้ของยาดา
Mama, daar ik ga terug.
เอายาดาถือเอง หมดแล้วเหรอ
Ja, doe.
อะไรเวโอ๊บ
Nee, jij had die laten vallen.
โอ้ลา ลาคลิปนี้
Jij had de eerste laten vallen.
ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
Maar jij had de eerste laten vallen.
ควงแขนสามีกลับบ้านก่อนตอนนี้
Move it, move it.
<laughs> โอ้ย
I like to move it, move it.
แย่แล้ว สภาพอย่างนี้
I like to move it, move it.
หัวเซแต๊ดๆ แบบนี้จะไปไหนรอดเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะคะ
Move it. Like, oh.
หูตาลายฝ้าฟางไปเลยนะเวลาเจอคน
Corona.
อ้าวกลายเป็นคน ที่จะต้อง <laughs> ถอยหลัง มานั่งอยู่คนเดียวแล้ว
Papa, misschien zijn de paarden daar niet ook.
เหรอแบบนี้ มันเกิดอะไร
Papa, papa zijn.
ขึ้นนะคะไปแล้วค่ะ